สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ญาญ่าเมินดราม่าควงคู่ณเดชน์เดินหน้าทำบุญ เผยช็อตหวานเพียบ เรียกว่าเป็นคู่รักคู่บุญเลยก็ว่าได้สำหรับพระเอกซุปตาร์ อย่างหนุ่มณเดชน์และสาวญาญ่าที่พักนี้เหมือนจะมีเรื่องราวดีๆให้ได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆไม่ขาดสาย อย่างล่าสุดทั้งคู่ก็ได้นำทีมครอบครัวและแฟนคลับ เอ็น วาย เดินทางไปทำบุญทอดกฐินที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน และนอกจากจะอิ่มบุญแล้วยังอิ่มใจอีกด้วยเมื่อหลายคนเห็นช็อตที่ณเดชน์ญาญ่านั้นดูแลซึ่งกันและกันดูเหมือนว่างานนี้ญาญ่าจะได้ใจคุณแม่แก้วไปเต็มๆเพราะเธอได้เนรมิตความสวยแต่งหน้าทำผมให้กับแม่แก้วด้วยตัวเอง โดยโพสต์ของแม่แก้วระบุแคปชั่นว่าขอบคุณญาญ่าอุรัสยาที่เนรมิตใบหน้าให้แม่สวยต้อนรับกฐิน เอ็น วาย สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอบอกเลยว่าฝีมือขั้นเทพในการแต่งหน้าจริงๆจากซุปเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งและจะเป็นหนึ่งในใจของแม่ขอบคุณมากๆนะคะและแม่ขอกราบอนุโมทนาบุญกฐิน เอ็น วาย สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยนะคะ สาธุ และได้แท็กสาวยาย่าอุรัสยาอีกด้วยล่ะค่ะ